3 อย่างที่ค่อนข้างประทับใจ และเขาเป็นแบบอย่างให้กับการทำธุรกิจออนไลน์ สีขาวจริงๆ 1 สินค้า สินค้าเป็นหัวใจหลักของการทำธุรกิจ สินค้าทุกตัวเลยของ ดิไอคอนกรุ๊ป เนี่ยผม search หมดเลยนะฮะ มีที่มาที่ไปจดแจ้งถูกกฎหมาย มีเลขอย.และแหล่งผลิตก็เป็นแหล่งผลิตที่น่าเชื่อถือ อันแรกนี่ผมถือว่าผ่านเลย 2 เรื่องของระบบสินค้าดีแต่ระบบไม่ดีก็เจ๊ง ระบบของ ดิไอคอนกรุ๊ป ที่ประทับใจผมมากเลยก็คือ Fulfillment Dropship คืออะไร สมมุติเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยเรามาขายของออนไลน์กับเขา คุณมีหน้าที่ขายอย่างเดียว คุณมีหน้าที่โพสต์อย่างเดียว บริษัทดูแลเรื่องของการส่งสินค้าทั้งหมด อันนี้เป็นแค่หนึ่งในระบบที่เขามี โอ้โห ผมก็ประทับใจแล้ว ระบบดี และสุดท้ายอันนี้สำคัญมากจริงๆ นั่นก็คือต้องถูกต้องตามกฎหมาย ระบบดีไม่พอครับ จะต้องถูกต้องตามกฎหมายด้วย อันนี้ซีเรียสที่สุดเลย ถ้าสินค้าดี ระบบดี แต่แอบเทาๆนิดนึง แอบไม่ถูกต้องตามกฎหมาย อันนี้ผมไม่มีทางที่จะพูดถึงแน่นอน แต่ปรากฏว่า ดิไอคอนกรุ๊ป มี 3 อย่างที่ผมประทับใจคือสินค้าดี ระบบดี และถูกต้องตามกฎหมาย